น้ำตาหยดสุดท้ายของห้าแม่มดสาว วิซเซิล กับเพลง เจ็บไม่จำ Fool Me เดินทางมาถึงบทสรุปความช้ำกับน้ำตาหยดสุดท้ายสำหรับ Valentine Project ของห้าแม่มดสาว วิซเซิล เกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของ บี อาร์ ไอ คิว Entertainment ในเครือ อาร์ เอส Music อย่าง สิตาภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม เกรซซี่พัฒนันอำนาจเจริญยิ่ง แองจี้นิชาวีไตรอิสราวิทย์ ใบเตยนิชาตรีวรวงศ์และเพลงภูทิชาศรีตะวันนมาศที่เป็นตัวแทนถ่ายทอดมุมมองของคนอกหัก กับรักที่ไม่สมหวังตั้งแต่มิวสิกซีรีส์เพลงแรก ย้อนไม่กลับ Too Late ตามด้วย ลบไม่เลือน Curse จนบทส่งท้ายปลายเทศกาลแห่งความรักกับเพลง เจ็บไม่จำ Fool Me ที่ตอกย้ำความเจ็บของคนที่ต้องเก็บความรู้สึก เมื่ออยู่ในสถานะที่รักไม่ได้คิดไกลได้แค่คำว่าเพื่อนโดยห้าสาววิซเซิลเผยการทำงานว่า สำหรับพวกเราแล้วทั้งสามซิงเกิลถือว่ายากในแง่ของการถ่ายทอดอารมณ์เพลง ที่มีทั้งความรู้สึกรักความเสียใจแต่กับเจ็บไม่จำ Fool Me ถือว่ายากที่สุดในการร้องต้องใช้เทคนิคเยอะแบบท่อนแรกใช้เสียงต่ำมาก แต่พอมาท่อนฮุกต้องขึ้นคีย์สูงเลย เรียกว่ามี range เสียงที่กว้างมาก ซึ่งพี่เอิร์ธโลลิปอป E A R T H L O L L I P O P โปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ก็ช่วยแนะช่วยปรับการออกเสียงร้องจนลงตัว และทำให้เพลงดูมีหลายมิติ ยิ่งมาประกอบกับเรื่องราวในมิวสิกซีรีส์ภาคจบ ที่เฉลยความรู้สึกของหนุ่มนักเขียนผู้อ่อนโยน เนนรันวิไกรุ่งโรจน์หรือ N A Y P E R S E S ที่มีต่อห้าสาวปริศนาแล้วก็ยิ่งทำให้เข้าใจถึงความสัมพันธ์ที่ไม่อาจย้อนกลับได้แต่จมอยู่ในความทรงจำที่ลบไม่เลือน และเตือนตัวเองว่าเจ็บกี่ครั้งก็ไม่เคยจำ วิซเซิล เกาหลี วิภาลัม อังกฤษ วิซเซิล เป็นเพลงของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ แบล็คพิงค์เขียนโดยเท็ดดี้พาร์ค เบกกาบูม และ บี ไอ จากวงไอคอน และผลิตโดยฟิวเจอร์บานเป็นซิงเกิลเปิดตัวจากซิงเกิลอัลบั้ม Square One ร่วมกับเพลง Boombayah โดยได้บันทึกเสียงทั้งในภาษาเกาหลีและญี่ปุ่น รูปแบบเกาหลีออกจำหน่ายเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม คศ สองพันสิบหก ผ่านสังกัด วาย จี Entertainment และจัดจำหน่ายโดย เค ที Music ขณะที่รูปแบบญี่ปุ่นจำหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม คศ สองพันสิบเจ็ด บรรจุอยู่ใน อี พี ชุดแรก Blackpink ผ่านสังกัด วาย จี เพลงประสบความสำเร็จเชิงพาณิชย์ในประเทศเกาหลีใต้ ขึ้นถึงอันดับหนึ่งบนแกออนดิจิทัลชาร์ตด้วยยอดขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ดาวน์โหลดในสัปดาห์แรกเพลงยังเข้าชาร์ต คิว คิว Music ที่อันดับ สิบสอง ในจีนและอันดับ ยี่สิบสี่ ในฟินแลนด์ เพลงได้รับรางวัล Mnet Asian Music Award สาขามิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยม และได้เข้าชิงรางวัล Golden Disc Award สาขาเพลงแห่ง วิซเซิลใช้เป็นเพลงประกอบในซีรีส์อเมริกัน The Bold Type ด้วย ซิงเกิลอัลบั้มแรกของ Blackpink คือ Square One กับเพลงหลัก Whistle เปิดตัวเมื่อวันที่ หก สิงหาคม คศ สองพันสิบหก บนเว็บไซต์ของ วาย จี Live มีการเปิดเผยภาพทีเซอร์ของเพลงซึ่งแสดงถึงภาพลักษณ์ที่แตกต่างจากเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีทั่วไป ตัวแทนจาก วาย จี เล่าว่า วิซเซิลเป็นเพลงที่เต็มไปด้วยความเพ้อฝันและเซ็กซี่แบบฮิปฮอปด้วยการผิวปากที่สื่อถึงความรักระหว่างชายและหญิง เพลงออกจำหน่ายเพราะบูมบายาเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม คศ สองพันสิบหก ในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลามาตรฐานเกาหลีบนเว็บไซต์เพลงดิจิทัลของเกาหลีใต้และไอทูนทั่วโลก